กลางคืนเรายังไม่นอนกำลังจ้องจอสะท้อนเงาไฟผ่านศึกมาแล้วไม่รู้เท่าไรแค่ชื่อก็รู้ว่าใครเป็นใครทัวร์ลุงลีชายต๊องยิ่งเพียรผ่านร้อนผ่านหนาวไม่เคยหนีไม่เคยเพี้ยน และบนเวทีเราล้างมาแล้ว Truth or lies เราต้องเชือดให้แนว ข่าวจริงข่าวปลอมข่าวร้อนใครเล่นละครใครซ่อนใบหน้าในม่านหมอกข้อมูลที่ไหลมาใครละเป็นตัวบอกกองบัญชาการข่าวปดคือลูกคิดคือลูกออกทั้งสามคนนี่คือเวทีชาวปดที่เราสู้มาเนิ่นนานเผชิญคลื่นข่าวสารสงครามไม่เคยจะจบจะสาราเบสคนตื่นเต้น พี่ปดพี่นักวิเคราะห์รู้ทันทุกหมกเม็ด
พิมพ์ไปแบบเนียนๆคิดว่าเนียนเลยเดี๋ยวเจอเองส่องเลยตั้งแต่เครปเดี๋ยวไม่อาตั้งแต่ต้นเพลง 5M คอสเพลย์ไปดูกี่ไอดีเราก็ยังเห็น เก็บหลักฐานไว้ครบมันเป็นแฟ้มลับในตู้เซฟ
Fake news มันพาไปไวแต่พวกเราเนี่ยเร็วกว่าคลื่นไฟเบอร์ไฮสปีด Analyze ทุกโพสต์ทุกไลฟ์เรื่องจริงอยู่ตรงไหน มองผ่านตาก็เห็นทันทีทั้งสามคนนี่คือเวทีชาวปดที่เราสู้มาเนิ่นนานเผชิญคลื่นข่าวสารสงครามไม่เคยจะจบจะสาราเบสคนตื่นเต้น พี่ปดพี่นักวิเคราะห์รู้ทันทุกหมกเม็ด
ล้างเลือดบนเวทีมองดูผู้ที่นี้ยอมแพ้ที่ไม่ที่ข้อมูลก็พเนินอยู่ที่นี่ใครยังคิดจะหลอกเช็คดีๆก่อนกดกองบัญชาการข่าวปดพร้อมจะส่งเธอกลับ
มองโลกพี่แต่เคียวได้หมดสายตาคู่เดียวเช็คเมทั้งกระดาน นี่ไม่ใช่แค่การกด แต่คือสงครามที่เราจะไม่มีวันพ่ายกองบัญชาการข่าวปด คือลูกคิดคือลูกออกทั้งสามคนนี่คือเวทีชาวปดที่เราสู้มาเนิ่นนานเผชิญคลื่นข่าวสารสงครามไม่เคยจะจบจะสาราเบสคนตื่นเต้น พี่ปดพี่นักวิเคราะห์รู้ทันทุกหมกเม็ด ทันทุกหมกเม็ด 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 ทันทุกหมกเม็ด